น้องฟิล์มบงกชวันก่อนที่มาออกเรื่องเล่าเช้านี้โชว์เพลงประกอบละคร แหมปรากฏว่าเสียงนี่สุดยอดจริงๆสามีตีตาวันนั้นที่มาร้องไง
ใช่ค่ะแต่จริงๆก่อนหน้านี้คุณฟิล์มก็เคยร้องเพลงประกอบละครมาหลายเรื่องแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาว่าคุณฟิล์มเนี่ยหน้าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าพอมาออกเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะคุณฟิล์มบอกว่าพอไปไหนมาไหนนะคนทักเยอะมากเลยค่ะรวมถึงอินสตาแกรมด้วยนะคะเขาบอกว่ามียอดคนมาตาม follow เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งน้องก็บอกว่าดีใจมากค่ะที่ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสได้มาร้องเพลงประกอบละครนะคะคือนอกจากละครจะดังแล้วก็ทำให้เพลงประกอบละครช่อง3เนี่ยดังตามไปด้วยนะคะน้อง
ทั้ง 3เพลงเลยเรื่องนี้มี 3 เพลง
ใช่ค่ะ ค่ะน้องบอกว่าพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเพลงไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจเนี่ยถือได้ว่าเป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับตัวเองเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะมีผลงานเพลงใหม่อีกแล้วค่ะกับเพลงประกอบละครเรื่องอย่าลืมฉันนะคะก็วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในเวอร์ชันพิเศษกันไปแล้วนะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยค่ะคุณฟิล์มก็บอกว่าตั้งใจมากเลยนะคะว่าอยากจะถ่ายทอดให้แฟนๆละครได้อินกันมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อแทนคำขอบคุณที่ให้โอกาสดีๆกลับมาค่ะ
ฟังเสียงน้องฟิล์มหน่อย
ต้องขอบคุณในการเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยค่ะ คือตั้งแต่ไปออกนี่รู้สึกว่ากระแสแบบตอบรับฟิล์มดีมากๆค่ะ ก็จริงๆแล้วยังเป็นหน้าใหม่อยู่นะคะ <laughs> ก็ฝากตัวด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฟิล์มน้อยอีกทีนึงขอบคุณผู้จัดที่ให้ความไว้วางใจค่ะ แล้วก็กระแสเพลงที่แล้วก็ยังมีอยู่ก็มีเพลงใหม่ก็ดีใจมากๆค่ะ เป็นความโชคดีของฟิล์มด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่ร้องเพลงประกอบละครทางช่อง3คือไปที่ไหนเนี่ยใครก็จะทักว่าแบบเฮ้ยนี่เสียงฟิล์มหรือเปล่าเพลงประกอบละครสามีตีตาอะไรเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเพลงสร้างชื่อได้เหมือนกันค่ะ
นั่นแหละฮะไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจเพลงนี้เนี่ยพอดูละครปุ๊บขยี้ตลอด
ใช่ค่ะจริงๆอิน
จอยดูจริงเปล่า
ดูจริงๆค่ะติดเลย
คือมาเวลาถึงบทไหนปุ๊บขยี้ตลอดใช้เพลงนี้เข้ามาขยี้ขยี้ขยี้
จริงๆแต่เพลงมันช่วยสื่ออารมณ์ได้เยอะมากเวลาดูละครนะคะเวลาเพลงขึ้นเราจะยิ่งอินเข้าไป
ยังมีอยู่จริงใช่ไหมความรักที่เป็นดังฝัน
นะฮะ อ่ะรอติดตามผลงานต่อไป
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้ละครใช้เพลงเยอะมาก
ค่ะ
คือเพลงนี้สไตล์คล้ายๆมาริวันนะคุณว่าไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมบทขยี้ประมาณเนี้ย
ดูละครปุ๊บเนื้อหาการแสดงมันเจอเพลงขยี้เข้าไปอีก
ค่ะ
ดูจริงหรือเปล่า
ดูดูค่ะดูละครช่อง3ตลอดค่ะ <chuckles>